คันลมนี่ก็ดำเร็วอยู่เนาะ
เอาเฮ็ดว่าคุณแล้วเก้ามือดิ
เฮ้ย <laughs> ยังที่นานแท้
เมื่อไรดำอยู่เก้ามือ
บ่ยังที่ดำนานแท้
รับสมัครอีกเว้ย
รับสมัคร
มาคนดับอีก
อ้าว
หมอคนนั้นดับคนโมเมน
รถไถเข้าบ่ได้คันลงมากก็ติดเลยบ่มีเรื่องก็ขี้ต้มเลยแม่นบ่
แต่เข้าพออะไรอยู่บ้าง
จักหน่อยก็สิเทลงมาติฝน เหมือนเมื่อวาน
เหยียบน้ำ
ขาดเหยียบแม่นอยู่
จม
น่าจะเสร็จนะครับ ดำแกน มองน้ำมองบ่น้ำ รถไถเข้าบ่ได้คันลงมากก็ติดเลยบ่มีเรื่องก็ขี้ต้มเลยแม่นบ่
แต่เข้าพออะไรอยู่บ้าง
ต้องปั้นเนาะ มันต้องปั้นอีกรอบอันจักหน่อยแต่จึงสีดำแบบพอดีเนาะ แต่นี่ดำเลย ถ้าปั้นนี่สิดอหรือ ไม่ใช่มะลิใหญ่เป็นมะลิดอเนาะ แป๊บเดียวเป็นกำลังใจให้เกษตรกรค่ะ <laughs> ดำดำดำ
เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งมาเบิ่งใหม่เด้อ
หน้าดำงามก็มูบัดนี้ <laughs> หน้าดำงามกว่าเพื่อนสวยงามกว่าเพื่อนเลยเนาะ
เขาเบิ่ง
ดำแกน มองน้ำมองบ่น้ำ เดี๋ยวอยู่มั่งดิ น่าจะเสร็จอยู่มั้งนี่เนาะเสี้ยนเสี้ยนดำ <laughs> เสี้ยนว่าเจอหน้าแกนไปบ่ได้บ่
ไปไม่เป็นเลย
ไปบ่เป็น เนาะมัน รถไถเข้าบ่ได้คันโล่งมากอะติดเลยบ่มีเรื่องก็ขี้ต้มเลยแม่นบ่
แต่เข้าพออะไรอยู่บ้าง
หน้า
เบิ่งบรรยากาศแดดแจ่มแห้งบัดนี้ เดี๋ยวก็คืมดอกมั้งมื้อนี้ก็มีฝนอยู่เด้แป๊บเดียวก็ได้เกี่ยวแล้วล่ะบัดนี้
เออเรามันจะเดียวเลยเอ้ย
ขอบคุณที่รับชมเด้อพามา <laughs> มื้อนี้บัดแดด แดดบักคักบัดนี้ เมื่อวานปะฝนตกบักแห้งต้องปั้นเนาะ มันต้องปั้นอีกรอบอันจักหน่อยแต่จึงสีดำแบบพอดีเนาะ แต่นี่ดำเลย ถ้าปั้นนี่สิด
มาอีกเว้ย
<laughs> ำรับสมัคร
มาคนดับอีก
อ้าว
หมอคนนั้นดับคนโมเมน
จักหน่อยก็สิเทลงมาติฝน เหมือนเมื่อวาน
เหยียบน้ำจม
ขาดเหยียบแม่นอยู่ น่าจะเสร็จนะครับ ดำแกน มองน้ำมองบ่น้ำ <laughs> บ่มีดอกจ้าบ่มีบ่มี <laughs> ดำนาแก่นเกษตรกรชาวนาต้องปั้นเนาะ มันต้องปั้นอีกรอบจักหน่อยเดี๋ยวจึงสีดำแบบพอดีเนาะ แต่นี่ดำเลย ถ้าปั้นนี่สิดอหรือ ไม่ใช่มะลิใหญ่เป็นมะลิดอเนาะ แป๊บเดียวบ้าน แล้วไปเครื่องงานแล้วเหลืออีกเครื่องงานมาดิ ครึ่งไร่ <laughs> ไร่หนึ่งเนาะงานนี้ งานนี้หนึ่งล่าเฮาเนาะ พามาเบิงการดำนาจ้าเพื่อนๆ ทางใดก็ดำคือกันแต่นี่หน้า แกนเพิ่นว่า <laughs> คันลมนี่ก็ดำเร็วอยู่เนาะ
เอาเฮ็ดว่าคุณแล้วเก้ามือดิ
เฮ้ย <laughs> ยังที่นานแท้
เครื่องไรนี่ดำอยู่เก้ามือ
บ่ยังที่ดำนานแท้
รับเป็น
ดำหน้าเด้อจ้าบัดนี้
ซื้อเลยเขาดำ
<laughs> โอ้โหโอ้ยแม่นอยู่ขาวดำขาวแดงเฮาเนาะ พามาเบิงการดำนาจ้าเพื่อนๆ ทางใดก็ดำคือกันแต่นี่หน้า แกนเพิ่นว่า <laughs> แป๊บเดียวก็ได้เกี่ยวแล้วล่ะบัดนี้
เออเรามันจะแล้วเลยเอ้ย
ขอบคุณที่รับชมเด้อพามาดำง่ายเลยนะ
เหยียบน้ำเอาจบ
ขาดเหยียบแม่นอยู่ น่าจะเสร็จนะคะเสี้ยนดำ <laughs> เสี้ยนว่าเจอหน้าแกนไปบ่ได้บ่ ไปบ่เป็น เนาะมัน
อีกเดือนหนึ่งมาเบิ่งใหม่เด้อ
หน้าดำงามก็มูบัดนี้ <laughs> หน้าดำงามกว่าเพื่อนสวยงามกว่าเพื่อนด้วยเนาะ
เขาบ่
<laughs> บ่มีดอกจ้าบ่มีบ่มี <laughs> ดำนาแก่นเกษตรกรชาวนาดำง่ายเลยนะ <laughs> รถไถเขาบ่ได้คันโล่งมากอะติดเลยบ่มีเรื่องก็ขี้ต้มเลยแม่นบ่
แต่เข้าพอได้อยู่บ้าง
เสี้ยนดำ <laughs> เสี้ยนว่าเจอหน้าแกนไปบ่ได้บ่ ไปบ่เป็น เนาะมันทำเอาค่ะนะคะ มื้อนี้พันแดดเนาะทำเอาค่ะนะคะ มื้อนี้พัดแดดเนาะ คันลมนี่ก็ดำเร็วอยู่เนาะ
เอาเฮ็ดว่าคุณแล้วเก้ามือดิ
เฮ้ย <laughs> ยังที่นานแท้
อะไรดำอยู่เก้ามือ
บ่ยังที่ดำนานแท้ ซ้ำหน้าจ้าบ่ดิแล้วอยู่เนาะนี่เนาะ ว้า มันแกนบ่ แกนนะแกน
เหยียบเนาะ
ขาดเหยียบแม่นอยู่
อืม
น่าจะเสร็จนะคะเสี้ยนดำ <laughs> เสี้ยนว่าเจอหน้าแกนไปบ่ได้บ่ ไปบ่เป็น เนาะมัน <laughs> บ่มีดอกจ้าบ่มีบ่มี <laughs> ดำหน้าแกนเกษตรกรชาวนา คันลมนี่ก็ดำเร็วอยู่เนาะ
เฮ็ดว่าคุณแล้วเก้ามือดิ
เฮ้ย <laughs> ยังที่นานแท้
อะไรดำอยู่เก้ามือ
บ่ยังที่ดำนานแท้
อีกเดือนหนึ่งมาเบิ่งใหม่เด้อ
หน้าดำงามก็มูบัดนี้ <laughs> หน้าดำงามก็เพื่อนสวยงามก็เพื่อนด้วยเนาะ ซ้ำหน้าจ้าบ่ดิแล้วอยู่เนาะนี่เนาะ ว้า มันแกนบ่ แกนนะแกน สวัสดีทุกคน มาดำหน้าซอยนะจ้า <laughs> มือซ้ำมือต้องปั้นเนาะ มันต้องปั้นอีกรอบจักหน่อยเดี๋ยวจึงสีดำแบบพอดีเนาะ แต่นี่ดำเลย ถ้าปั้นนี่สิดำ ห
ตายแห้งแกนกูนี่
น้าปลูกมันเนาะ ปลูกมัน หวานบ่ท่านก็เลยต้องดำคันลมนี่ก็ดำเร็วอยู่เนาะ
เฮ็ดว่าคุณแล้วเก้ามือดิ
เฮ้ย <laughs> ยังที่นานแท้
อะไรดำอยู่เก้ามือ
บ่ยังที่ดำนานแท้ สวัสดีทุกคน มาดำหน้าซอยนะจ้า <laughs> มือซ้ำมือเสี้ยนดำ <laughs> เสี้ยนว่าเจอหน้าแกนไปบ่ได้บ่ ไปบ่เป็น เนาะมัน สวัสดีทุกคน มาดำหน้าซอยนะจ้า <laughs> มือซ้ำมือจักหน่อยก็สิเทลงมาตีฝน เหมือนเมื่อวาน <laughs> มื้อนี้บัดแดด แดดบักคักว่าติ เมื่อวานปะฝนตกบักแห้งวาน แล้วไปเครื่องงานแล้วเหลืออีกเครื่องงานว่าติ ครึ่งไร่ <laughs> ไร่หนึ่งเนาะงานนี้ งานนี้หนึ่งไร่หน้าแกนวะ
น่าขี่กระต่ายไม่แกนเลยเสีย
หน้าขี้กระต่าย <laughs> ดำหน้าแกนวะเด้
ตายแต่ก่อนแล้วเสีย
ดำหน้าเด้อจ้ะบัดนี้ ข้าวดำข้าวแดงเพิ่นก็บ่ซื้อแล้วเนาะ <laughs> ไอ้นี่มาลีดอเนาะ มาลีดอมาลีดอ รถไถเขาบ่ได้คันโล่งมากอะติดเลยบ่มีเรื่องก็ขี้ต้มเลยแม่นบ่
แต่ข้างพออะไรอยู่บ้าง
คันลมนี่ก็ดำเร็วอยู่เนาะ
แล้วคุณแล้วเก้ามือดิ
เฮ้ย <laughs> ยังที่นานแท้
ดำอยู่เก้ามือ
บ่ยังที่ดำนานแท้ คันลมนี่ก็ดำเร็วอยู่เนาะ
แล้วคุณแล้วเก้ามือดิ
เฮ้ย <laughs> ยังที่นานแท้
ดำอยู่เก้ามือ
บ่ยังที่ดำนานแท้ แป๊บเดียวก็ได้เกี่ยวแล้วล่ะบัดนี้